ลอยน้ำ
ที่ท่านได้มาก็อย่างที่บอกครับ แม้กระทั่ง พระธุดงค์นะครับให้มา
ที่เราทำบุญกับเขา
นะครับก็ ท่านก็ถ้าไม่จำเป็นนะก็บอกเลยไม่ต้องรับครับ <laughs> ถ้าไม่แน่ใจว่าพระองค์นั้นเป็นใครมาจากไหนก็ไม่ต้องรับนะครับ ก็นี่เป็นอีกเคสหนึ่งที่แบบว่า
มาจากสิ่งมงคล
เออมาจากคือมงคลอยู่เขาก็ให้มา
บอก อืม อืม
อันนี้เป็นการลองวิชาของ
เรา
พระองค์นั้นแต่พระองค์นั้นเขาได้เสียไปแล้วนะ
ตายแล้วค่ะ ตายแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้มานี่โหหมาเห่าตามเต็มเลย
ปกติไม่เห่านะคะ
โอเคนะครับ
ตุระโตอหังวันทมิทาติโยอหังวันทมิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปุเจเม นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ทิสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาสมโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทนังวรังกันทังสีวรียมหาเทรังอหังวันทมิตุระโตอหังวันทมิทาติโยอหังวันทมิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปุเจเม นะโมพุทธายะ
นี่นะคะพอทำพิธีเสร็จแล้ว เราก็จะเอาเขาไปลอยน้ำ แล้วเราจะเอาไปลอยน้ำกันนะคะ ปลดปล่อยเขาเป็นอิสระจากการแบบ ถูกพันธนาการค่ะ นี่เราก็มาถึงจุดเนาะที่เราว่าจะปล่อยกัน เอาเขามาลอยน้ำนะคะ เราก็จะขออนุญาตแม่น้ำคงคาเขาก่อนเนาะ เรียบร้อยนะคะ